สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคนเด้อจ้ะสบายดีตอนแรงๆสบายดีไหมลูก
สบายดีเด้ อสบายดูไหม
สบายดีป่าลุง
ตอนนี้สลอยอยู่
งานเบาเปียบ
หน้าเฮือนบ่แป๊บ กำลังสิพากันไปเก็บผัก
เพื่อนพี่น้องไอ้แบบบ่เนี่ย
เพราะว่า เพิ่นก็จัด
เพื่อนพี่น้องไอ้
สว่ายิ่งใหญ่ก็เลยว่าได้เนาะสวรรค์
แมน
ล่มงัวโตหนึ่งก็เลยว่าสิพากันไปเก็บผักผักติ้วผักกระโดน เพราะว่าผักมันกำลังปรุงเก็บมาใส่ลาบซี้นอิหยังกินกับลาบซี้นมื้ออื่น
เนาะ
น้องฟ้าสิไปเก็บนำ
เอื้อ น้องฟ้าเราสิไปเก็บผักน้ำนี่นะเนาะ
ปะปะ
ไปแล้วลูก
แดดกำลังอ่อน ส่วนอำมาลากะ อำมาลานางอันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเพราะบ่มีบ่ได้มาบ่มีติดงาน ไปย่างย่าง นี่มาฮอดแล้วกกกระโดน
อันนี้คือผักกระโดนเนาะ
อันนี้คือผักกระโดน
เตี้ยเลยเนาะ
เก็บก็บ่ได้เก็บไก่ดอกเก็บในอัน ข้างอันบ้านบ่แป๊บข้างนา
อาหาร คุณม่านฟ้า
ถือเอาครับ มากับหลานอันพี่น้องทางพ่อเพิ่น เขาไปเก็บในป่าพู้น อันนี้คือกกกระโดนมันกำลังป่ง กำลังป่งใบ
ขาด
งามงาม
ผักเราเอาสิ
ผักกระโดน กินกับลาบซี้นเนาะ
เอ้าเปลี่ยนโยโกมา <laughs> อะไรนี่
คันมีมดแดงข่อยสิขึ้นเอาอยู่ อันนี้มดแดงหลาย
เจ้าบนเท่าเลยเอามามา โอ้ อืม มาส่องอะไร มันนั่นมันนี่
ถึงเยอะสาวัน นั่นคือสาวันนะจ๊ะพี่น้อง <laughs>
อันนี้อะ
มันบ่มีบ่ได้แซ่บเนี่ย
ป้าไปหาเก็บกกมันต่ำป้าเพราะผักกระโดดมันลายอยู่กกผักติ้วอื้อกำลังโป่งวัดมาเก็บผักติ้วพี่วัน นี่ผักติ้วของเฮา งามบ่จ๊ะ กำลังโป่งงามๆพอดีกินซ้ำนี่นะ
ลาบชิ้นหรือกินกับอันนี้บ่
อืม ลาบชิ้นแซ่บเด้อกินกับ
ใช้ถือเนาะ
อะฟ้า น้องฟ้ามาช่วยนี่
ถืองามๆมาลูก <laughs> เขาสิหาว่ารังแกเด็กบ่แม่นได้ให้ถือซื่อๆ
บ่มันเพอมันแดดอ่อนเลยเด้
แนวใส่สมพอเด้
ถ้าใส่น้ำมันเขาเจ้าเขาเจ้าจึงเอาเอาถุงไป
เอาไปสุกเลยเนาะ
มาลานางก็เฮ็ดน้ำอันข้าวปุ้นถา
ยังเลยลอยเอง
สุปกระแซบมาเก็บไปสุปเธอเดียวได้ปีนี้นะแซ่บแซ่บวัน
นั่น
สุปแสน ใส่งาเด้
อืมเอามาเก็บมาบ่
เก็บมาสุปเลยเฮาเก็บเมื่อเฮาก็แบ่งเอา
เนาะ
สุปใส่งาแซ่บพี่น้องเนาะ ป่าเออป่าน้อยต้องเฮาไปอันคลองเมื่อนั้นอันในวัน
เออ
เนาะ
ที่ตากไว้แล้วเนาะ
เออป่าน้อยค่ะ สุปใส่ เก็บใส่กรุ๊ปนี่ล่ะค่ะ
ใส่นี่ลูกทำมาใส่นี่ ใจดี
เก็บเก็บน้องฟ้า ลี่ใส่กรุ๊ปไว้ลูก ยังมีดอกอยู่นะ ผักติ้วนี่ ยังมีดอกอยู่
เนาะ แล้วมาแทนครับ
อืม งามอะไรดอกนี่ วัน เก็บเอาไม่ลอย
เก็บมาดอกมัน
ดอกผักติ้วนี่นะ
เงียบอะไรนะ
เนี่ยไปแล้วเฮยยามแรง เก็บใส่กรุ๊ป อันสิเป็นผักกระโดน
ผักกระโดดบ้านเฮาน่ะบ่ได้ซื้อ
ไปซื้อห้าเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาแถวข้างบ้าน พูดอะไรเหรอ เอามีแมงขี้ไห้หรือบ่จักนี่
แมงขนูน
บ่ดอกมีแมงขี้ไห้ก่อนจะมีแมงขนุน
แม่นบ่เออ
เดี๋ยวก็หอดยามแมงขี้ไห้แมงขนุนแล้วนี่จ้ะพี่น้อง
เนาะใบไม้โป่งอ่ะพอดี
อืม ไปไม่ป่งแล้วไปย่างลงไปเก็บทางหลุมปะ
ปะเถา
ตาฝ่าไปเก็บทางหลุมปะลูก
ไปกุดนั่งเลย
ไปย่างลงไปเก็บทางหลุม
เดี๋ยวเขาอยู่นะคะ
เขาอยู่ในหันแล้วนะ
เขาเจ้าเก็บอยู่ทางหลุมพอ อาสิป่าค่ะสิมีแต่ป่าผักติ้วเต็มมีแต่ผักติ้ว
ระวังล้มเด้อ
แบ่งมาสุบน้ำนวัน
แม่น อันนี้คือผักติ๋วแดงบ่เลยเบิ่งในดอกมันเต็ม
ป้า
เนาะ
ดพี่น้อง
งามอะไรวะ
งามอันนี้ดอกผักติ้วนี่นี่ชาวเราใช้เบิ่ง
จำปั้มเลย
ป้าดโถหามันเป็นดอกผักติ้วอันนี้พี่น้องดอกผักติ้วมันสิบ่แซ่บ มันสิมีซองแบบมีดอกผักติ้วขาวแล้วก็ดอกผักติ้วแดง เด้ มันแดง
แล้วอันนี้สมแห้งบ่ งามเด้อสีขาวอยู่ฝั่ง
เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ดอกมันแดง ใบมันแดงดอกผักติ้วแดงเขาจะเอิ้นดอกผักติ้วแดง ก็บักใหญ่นึง เป็นดอกผักติ้วอันขาวแล้วมันสิแซ่บ ผักติ้วขาว ปะ เอาไปถอกใส่น้ำข้าเจ้า <laughs> ฟ้า ไปตกคุมมะ
แม่เพิ่นเอาไป บ่ตกคุมก็ตก
<laughs> แม่น่ะกระซุ่มซ้ำ อืมงามอะไรดอกอันนี้วัน เขาเจ้าเอิ้นดอกหยังอันนี้ดอกน้ำหมอก
แม่นบ่
ขอว่าดอกน้ำหมอกงามวันเก็บมาปลูกใส่กระถางเฮาอันเด้
มันสิบ่ตายติ
งามเลยบ่ตายซะลอยวะ งามงามเนาะ
บัดสิเมื่อจังเก็บเอา
เนาะบ่ได้มาจิ้มเอา มันสิมักเกิดตามอันในให้หน้าเหือ
แค่ได้เยี่ยงเขียดมันจะได้
ได้เขียดน้อยนะปกติแต่เก่าอันมาเยืองแท่นี้นะแต่น้ำ
มาที่กี้นะเอื้อยมาหาเขียดซาคำน่ะเด้เนาะ
น้ำบ่ทันได้แห้ง นี่
เอาไปบนกินก็บนจิรอ
แบบผักกระโดดนะหันนะมันหักหมดแดง
จิรอยังบ่ทันบ่มี
ไม่ใช่กู
ได้ฮอตผักเต้า
งามอะไรวะหอมหอม
ตีมงด้วยเหรอ เดผักเต้าบ่ฮู้ว่าอยู่พุ่นน่ะพังนั้นเอิ้นผักหยังหรือพี่เอิ้นผักเต้า
งามอะไรวะเนาะ
งามงาม
เขาเกี่ยวที่เคยกิน
มีกับลาบชิ้นปะ
ไม่ใช่ยัง
สองสาว
ไอ้เขาเกี่ยวนะกล้องเอากล้องเอาแล้วทีเนี้ย
ป้าปิ่นมาสิ
นี่นี่
เด้นี่งามอยู่เด้ นี่นี่เก็บเอากกนี่ แล้วก็ไปเอาผักกระโดนแล้วก็เมื่อ พอมันผักมันหลายอะพี่น้องเก็บแป๊บเดียว หดเอาโลดลอยนะ กองลงมานะ
เอาเนี่ย
บางวันจะมาจับกล้องก็เสียว ให้สวัสดิ์จับกล้องให้ ถ้าร้อยจะเก็บเอง เอาโลด
มันเจอ
โอ้ยหมดแดง
มันยังไง หมดหมด
มาแน่
ไม่ถูก
ทงพักเก็บแป๊บเดียว ถ้ามาเก็บพี่ลูกเก็บผักเต้าพี่ไว้ นี่ผักเต้านี่พี่น้องเคยเห็นบกผักเต้า กำลังงามเลยนี่ ให้สวรรค์จับกล้องให้
อืมเป็นมดแดง
เก็บลูกเออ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  นี่ดิ น้องฟ้ากา สร้อยได้ข่าวในเมืองเขาปักอันไปปักซ่องกับอำมาลาไปซื้อเครื่อง เพิ่นอยากออกแห้งคลองสลอยแต่เช้าโบเขามาเอา ให้เอื้อยเพิ่นอัน ให้พี่น้องให้น้าสาวเพิ่นออกไปส่งอยู่หน้าผู้ แม่นบ่ตาย ตอนเที่ยงบ่
แม่
เพิ่นให้เขาออกไปส่งอยู่หน้าเพิ่นจะออกไปแห้งเพิ่นถาเพิ่นคลองสลอยบ่มาเอาจากเทื่อ แม่นบ่ฟ้า
มีควายจ้ะ
สินอนน้ำอยู่แมลงนะ
มีแต่อื้อ
มีแต่อ้อหักบ่นอน
อื้อซื่อๆบ่นอน
เออเออซื่อๆ ป้าพอแล้วปะไปเก็บผักกระโดนเด้อว่ะกกนะหั่นนะ มันบ่มีกกน้อยเนาะแถวนี้เนาะผักกระโดนนะ
มันแก่แล้ว
ไป ไปยัง
มีกกเดียวกับจ่าจ้ะ
แม่นบ่อื้อ
เอากกเดียวเลย
สิย่างขึ้นไปเก็บผักกระโดนแล้วก็สิเมื่อเอาฟ้าเจ้าเคยเข้าอ่อง
นางเหนื่อย
โอ้ บ่เจ้าเคยเข้าอ่อง เคยเออวานอ่อง
จะเมื่อยบ่
หึ เมื่อย่างบ่
เอา เอา เอาคนที่ลง
<laughs>
อ้า
มาเก็บผักติ้วกับมีแต่ผู้สาว มาเด้อมาเด้อไว้แล่นปลากันเด้อ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ผักกระโดน มันหมดแดงมันขึ้นบ่ได้ เออเอาเอาเป้ากระโดนหั่นเด้ มันขึ้นบ่ได้พี่น้องเอามันหมดแดงตะกี้สลอยสิขึ้นอยู่
มาเอาอยู่ บ่ตึง
พ่อมาจากเก็บไว้ คุณมาจะสูงกูเอื้อยบ่จัก
โอ้โห
มาดึงดู
มันบ่มีหมดแดงมันคืออยู่สุดอ่ะเด้กกตัวหนึ่งเลยลอย กกในหันบ่ได้มีหมดแดง
นี่ใช่ ต่างคนต่างหัวต่าง ไม่ใช่ละ
เด้ล่ะกกนั่นน่ะ
ไป
มีแต่เป้ามันน่ะ เด้
พ่อมาเก็บกก
อยู่ใน อยู่ในหัวพุ่นนะ ถึงได้อยู่
มันสูงเนาะ อ่ะพวกพี่จะหมดแดง
อันนี้คือหมดแดง
เบิ่งพาเข้านี่ มีหลายเติบเด้อได
ตัวนี้
ใส่กระใส่ทงอย่างนะคะก็ได้
โอ้หมุนเบิด
พอแล้วเนาะ
เอา
พอแล้วนะเอ้ยปะ
ก็กระโดด
มันก็มีอัน
พักกระโดดนี้
ผักอันอื่นป่นอยู่มีมีกะหล่ำแล้วก็มีหมักถั่วนำป่น ผักธรรมชาติปลอดสารพิษ
จอมเบิ่งจอมหา
<laughs>
โจร
เอายังบ่ได้ยอมแพ้บ่คำถาม
มันแดงแดงว่ะ <coughs>
ยังเอาอยู่
มันงาม
ยังบ่ยอมอ่ะ
เด้นี่เป้านี่ให้งามนี่เอ้ยลอย
ไม่ใช่ บังบังหนึ่ง หนึ่งสอง
ซ้ำ
<laughs> โทษโทษเหยียบพอตีนะ
หนักงามเลย
เดี๋ยวมาตี
ตัวนี้บ่ถึง
ป้าไงได้
ตัดคอ ปลาเมือปะปะอ่ะพอเลยเนาะ ได้เลย เมื่อ ออกเมื่อระบาดมันค่ำแล้วจ้ะ
เขา เขาต้องแล้ว
ไป
โอ๊ย เขาลงมา
โคกนี่แห้งกับหมดแดงลายพี่น้องไม่ขึ้นมาได้
เนี่ยนะครับ
พอแล้วเนาะ
เอา
เมื่อเนาะไปเนาะ มันแห้งหมดแดงลายมันก็ได้ลายเตอะไปเด้ พี่น้องจ้ามาวันนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศและเพียงนี้ก็สิได้เมื่อแหละเพราะว่า หมดแดงแห้งลายตัวนี้นะสิมาเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำอำมาลาอีก พี่น้องจ้าเมื่อนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศปัดไปเพียงเท่านี้ขอบใจเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้จ้าไปแล้วสบายด
สีบายดี บ๊ายบาย
ไปเมื่อ ไปไปเมื่อปะ